เห็นนี่
ฮึฮึหึน
นี่อ่อนหญิงมันหัวยาวๆ
ฮึ ฮึ
ถึงกี่กากเลย
<laughs>
เป็นคือกี่กากใส่อีกเลย บ่ กากอีก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีป้าลุง
สบายดีปะลุง
เฮ้ยพี่ไม่ลูก
เฮ้
ทูญ่าไม่เลย
ยเดี๋ยวมาครึ่งกี่กะเฮ้ย
เฮ้ย ทูญ่า
ทุยาไว้
ทูญ่า
สวัสดีพ่อแม่ไว้ สวัสดีพ่อแม่ฮะ
ทูญ่าไม่เลยนี่นี่นี่
<laughs> ครึ่งกี่กะใช่ไปเลย
นี่เคี้ยวเคี้ยวพี่เคี้ยวไป
ไปวัดขึ้นนะนะ
พี่ ทูญ่า
ว้าย
ทุยาไว้
งึง
บ้านนี้
นี่นี่เร็วมานี่นี่นี่ขนมขนมน่ะ
จ้าก็สิสั่ง
ทูญ่านี่ลูก
จ้า
สบายดี
เจยยามเพิ่นบ่อันนั้น ไอ
อยู่ด้วยกันซี่ซี่
เพิ่นนั่นใจดีบ่จักมื้อนี้ฮะ
บ่ลอย
ปกติแต่เก่าเพิ่นไม่หายได้มื้อนี้อุ้มน่ะหายจนใจดีมื้อนี้พ่อสิมาพ่อไปเที่ยวสิมาก็เลยใจ
เฮ้ย พอตาไปเที่ยวเลยสิมาบ่
แม่นนี่น่ะ
บ่แอบบ่
พ่อโทรมาคืนนี่ว่ามื้ออื่นพ่อสิเมื่อซั่นใจดีคือสิแม่นมื้อนี้นะ
บ่เฮ็ดเจ้าเลย เอาไปเลย ไปใช้บัตร
มาเบิ่งเด็กๆปะลุงค้นดิน เข้าตารางเฮือน แม่ต้า
สวัสดีป้าลุงหากกูไลก็แชร์ช่องมามีเด้อ
เออ โดย <laughs> ตักดินใส่เลาะสันปะลุง บ่าวกิดบ่าวเจ้ย กู
กินก็เลยไม่ผมไม่
ถมตารางเฮือน
แค่นี้
แม่ต้าปะลุงเอ้ย เฮ้ย
เกือบตายแค่นี้ยังบ่ตาย
ว้าโธ่
สวัสดีป้าลุง
ยังสุดนอนอยู่
ป้าลุงเกือบตายเดี๋ยวนี้ก็ยังแค่นี้ยังบ่ตายเกือบ
อะไร ห่วยไปเฮ็ดหยังอย่าว่าเกือบตาย อยู่บ่อยู่ก็ว่าเกือบตาย
อยู่รอกันสิเป็นเอิ้นแค่มือกับพงยังไม่เห็นวันนี้ก็เอา
เออ
ตาย
อดเอา คนดินเขาตารางเฮือนปะลุง
แม่มาซอยกันปะลุง
อ้าว
อ่ะก็
เฮ็ดอะไรอะนะ
เสียเงินหน่อยฮะเด้อมาเด้อ
หักไปเล่มหนึ่ง น้องอ้อยเห็ดอันนี้ของไผนี่หักไปเล่มหนึ่งแล้วนี่
เจ้าข้าพเจ้า
อ้าวบาด
ของไผบานี่เซ็ต
หาย
อะไรเก็บไปไว้ดีๆที่อย่าทิ้งไปเลยที่
มันจะเอาไปจอด
อ้อย
แขวซะอ้อยหายละบาดนี่
พี่ว่าแป้อยู่คันใดพี่ คือแขวผู้เจ้าเลยบ่
แก้วออกเล่มหนึ่งเลย
อ้าว เล่มหนึ่งมันออกไปหึงเลย ออกสองเล่ม
น้องอ้อยเฮ็ดอันนี้ไผออกเล่มหนึ่ง บ่แม่นลากออกตอนบ่จักหาออกบ่เมื่อบ่จักหา โตบ่จักเฮ็ดออกนะ
ครึ่งหนึ่ง
ย่านว่าเฮ็ดออกแบบมันลากออกแบบบ่ฮู้เมื่อผู้เจ้าบ่ฮู้
สองดอกสองเด็กนี่ได้สามเด็กกว่า
กวาดให้มันเพียงในตี้อันนั้นน่ะกวาดขี้ดินน่ะโอ้ยๆๆๆ โอ้ยเครื่องน้อยแท้นี่ บ่เต็มพันล้อ
มันหักไปจังได๋มันเล็กเลย
ย่านอันหยังก็ย่านบ่ลูกมดลูกหย่อนเนาะ
แม่ลูกน้อย
แม่ลูกน้อย แม่เอิ้นแม่ลูกอ่อน ย่านมันมดลูกหย่อนว่าซั่น
จบแล้ว โอ้ my god
เออแม่กระ
แก้วเหี่ยแล้ว โอ้ my god
ถมทางนอกแต่ถมจนอ้อมเบิดปะลุง
โอ้ my god โอ้ my god
หือ คนงานเฮา
สวัสดีป้าลุง
โอ้ หัวหน้านำพาคือบาวมิตร
แล้วเจ้า เมื่อบ่เจ้า
โจ้มาเผา มาเบิ่ง
ชวนเอาไปซาห้ามน่ะ เพราะว่าจะเอาชูสำนั่นแหละ เฮ้ย ชูสำนั่น
บ่แล้วก็เอาจกกวาดลง
<laughs>
เอาก็ใส่อันนั้น ส่วนเดียวสิโยกไปเลย ห้วยห้วยห้วย
ระวังมันทับกันเด้อ
ระวังมันทับเด้อ
กิ่งมานั่งไว้ เคาะกันนะก็ได้ น้ำมือ
ไม่ได้บ่
ขาหักเถอะเด้อ
เจ็บปะ
กำลังกินข้าวหวนๆ แล้วอึ้นอยู่
ต้องคงตึ้มเลย
ผู้ยุผู้กวาด
เก็บไปปูน้ำส้ม
ผู้หับส้มว่าซั่น เฮ้ย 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 เฮ้ย
ส้มเนี่ยมันบ่โอเค
เฮ้ย
ยิ้ม ประหยัดยุ้ยน้อยหนึงแล้วก็เศร้า ยิ้มประหยัดอันนี้
หัวหน้าสั่งงานบ่เฮ้ย เฮ้ย หัวหน้าสั่งงานบ่ตัวน่ะ ฮะ
จะเป็นหยังบ่ยิ้มบ่หัวเลย
ฮะเออครึงใส่แล้ว
ถึงสิ
เฮ้ย เออ
ครึ่งใส่ ปูนกำกับปัดนี้บ่ได้ปู
ครึงขี้กะเสร็จเลยว่าซั่น ไผโหดมาพร้อมบวก ไผเฮ็ดงานบ่อน นั่นจัดการเลยเลย
ปั่นต่อยเลย
เออ อืมอืม
อ้าวหาบ่บัดนี้
ฮะ
อ้าว
ยุงกินแกะ
มันกินแกะจะเป็นหอยจะเป็นตุ่ม แดง
ทางนั้นแล้วแล้ว สองเฒ่านั่งอยู่ แม่ใหญ่ยายแล้วก็พ่อเฒ่า พ่อของแม่น้องออนเองปะลงเพิ่นลงมาเล่นนำ
ลงมาช่วยก็ได้ชู เป็นจังเด้
ข่อยสั่งงานเด้อสุกว่ะ
จัง
เฮ้อ ข่อยบ่ได้ซอยได้ข่อยเป็นหัวหน้าสั่งงานใด
โย่ มี ไปไปลงไปซอย ลงไปซอยกระส่วนดินไหม
ตอบแสงแดด
ไปลงบ่
กล้องที่สามนะตัว
กองที่สามยังอีก หนึ่งสองสามหัวยังอีกสามสี่กองพอได้ โอ้ เออเกือบกระดังอิดอิด ฮ่าฮ่าฮ่า สูตรสีทะเลเหรอ อือ ไปเหตุงานบ่ได้ดังใจทืบตีนใส่ไปเลย ครึ่งกี่ก้างใส่เลยเลย ครึ่งกี่ก้างใส่ไปเลยอือ
สั่งดิ
ครึ่งกี่ก้างใส่ไปเลยเออ
หืนหืน
ครึ่งกี่ก้างใส่ไปเลยบ่เห็น กำลังคันเขียวมาบ่
เห็นไหมนะหมอวะ
จะนั่ง
หมอ
อยากนั่ง
<laughs> ไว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 บ่
ตึบตึบตึบใส่อีก
บ่เฮ้ย คือขี้ก้างใช่ไปเลย
มอง จะไปใช้
หัวหน้าสั่งงานนั่ง
นี่
อืม
หน่อยเด้
ลอยเด้ว่าซั่นเฮาก็ได้ห้องเดียวนี่นี่นะ
เอาบัวไปไว้เด้ออ่อย
อ้าว
เป็นมีคนเห็นเวียกสอบ
อ้าว
เธอเอาของเลยนะ ฉันจะไม่อยากได้ฉัน
โอ้
มาผิดตั้งแต่มันยังจำอยู่
มันสิต่ำได้ใช่
แล้วไปตามมัน
ผู้ถอกแต่ มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องออนเด้อปะลุงพ้อกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี
ก้อนหนึ่งเด้